หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมวัดห้วยเขนครับ โลหะเก่าถึงยุคหลวงพ่อเงินครับ พระแท้ครับ ถึงยุคจริงเก่าจริงครับ แท้จริงถึงยุคครับ ไม่ใช่พระโรงงาน อืม เป็นไงครับ ชมครับ ภาพ เคลื่อนไหว ดูเสียน โอ้โห ลุงขึ้นเสียนหลวงพ่อ โลหะความเก่า นี่ เป็นไงครับ สายตรงใจรัก หลวงพ่อเงินบางคลานทักมาครับผม รับรองไม่ผิดหวังครับ มิตรภาพครับ ราคามิตรภาพ